สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับ Random Clip นะคะว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจักรวาลเนี่ยอยากบอกอะไร อยากให้กำลังใจอะไร หรือว่าอยากเตือนอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะว่าคุณคือใครนะคะ Seven of Wands Judgment <coughs> Nine of Pentacles The Hierophant Queen of Cups และใบสุดท้ายของคุณนะคะ เป็น The Sun ค่ะ <coughs> คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือว่าจะเป็นธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกถึงอุปสรรคปัญหา มันเหมือนมีเรื่องเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ Judgment ขึ้นมา มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งวิบากกรรมค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณนะคะ จะต้องเรียนรู้นะคะ แก้ไขสถานการณ์นะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ เราจะต้องฝ่าฟันไปในอีกระดับหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองอะค่ะ ความลำบากมันมีนะ แต่ว่าสิ่งที่ดีคือว่าคุณจะแปลเปลี่ยนมันเป็นพลังค่ะ สิ่งที่จักรวาลอยากบอกคุณนะคะ ว่าการลงทุนลงแรงของคุณนะคะ มันไม่สูญเสีย มันไม่เสียเปล่า อยากให้เชื่อค่ะว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ The Hierophant ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองค่ะ แล้วก็ Queen of Cups และ The Sun นะคะ อยากให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณมีศักยภาพที่เพียงพอเนาะ แล้วก็ Queen of Cups เนี่ยบ่งบอกว่าขอให้คุณอย่าลืมที่จะอ่อนโยนนะคะ อ่อนโยนกับตัวเองนะคะ แล้วก็มีเมตตาเนาะ ถ้าแบบอุปสรรคปัญหาหรือว่ามีเจ้ากรรมนายเวรหรือว่ามีคนที่มาทำร้ายคุณนะคะ อยากให้คุณเมตตาเขานะคะ และ The Sun ขึ้นมาบอกว่าชีวิตของคุณค่ะกำลังจะก้าวไปอีกระดับหนึ่ง อุปสรรคปัญหาที่เคยมีมาค่ะ เมื่อมันถึงจุดที่แบบเราเคลียร์ปัญหา ปัญหามีไว้ให้แก้ ปัญหามีไว้ให้คุณ เรียนรู้นะคะ ปัญหามีให้คุณนะคะ เติบโตไปอีกระดับ เมื่อคุณแบบใจใหญ่มากพอทำตัวเป็นผู้ใหญ่ เมื่อคุณเรียนรู้มากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้การลงทุนลงแรงของคุณจะไม่สูญเสียเนาะ จะไม่เสียเปล่า The Sun ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าความสุขความสำเร็จนะคะ อุปสรรคต่างๆเนี่ยกำลังจะคลี่คลายไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่ดีกว่าเดิมนะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยต้องมองว่าตัวคุณเองอะค่ะอาจจะมองในมุมหนึ่งเนาะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะ The Sun เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่า คนอื่นช่วยเราไม่ได้อะพระอาทิตย์อะค่ะ เขาไม่เคยแบบ ขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ แต่ว่ามีทุกคนนะคะ มันเหมือนเราให้ energy ของเราเป็นคนที่ต้องให้ทุกคน วันนี้คุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ แต่อยากให้มองว่าเรามาเพื่อให้อะค่ะ เรามาเพื่อเป็นคนที่แบบสร้างนะคะ เป็นคนที่มีโอกาสได้มากกว่าคนอื่นค่ะ วันนี้ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหานะคะ อยากให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะแก้ไขมันได้ จักรวาลอยู่เคียงข้างคุณค่ะ และอยากบอกกับคุณว่า ความสดใส ความแบบฟ้าหลังฝนมันสดใสเสมอค่ะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นหาคุณแล้วนะคะ ชีวิตของคุณก็ ทำตัวที่แบบ เราไม่ใช่บอกว่า เผื่อแผ่คนอื่นอะแต่มองว่าอย่างนั้นเนาะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยต้องมองว่าพระอาทิตย์เขาไม่หมุนตามใครอะเป็นตัวของตัวเองและชีวิตจะดีค่ะนะคะจักรยานเนี่ยเตือนอะไรกับคุณคะ Page of Wands เนาะ King of Wands Seven of Cups Hermit ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกสับสนวุ่นวายใจอะไรก็แล้วแต่เนาะกับงานที่คุณเริ่มทำใหม่หรือว่าปัญหาที่เข้ามาอยู่หลายๆอย่างรวมกันนะคะสิ่งที่ไพ่บอกเนาะว่าตัวคุณเองอะค่ะก็เป็นลักษณะของเด็กอยู่นะคะสิ่งที่คุณยังเป็นเด็กสิ่งที่คุณเป็นเด็กอะค่ะมันเหมือนสิ่งที่ทำมันยังแบบอยู่จังหวะของจุดเริ่มต้นนะคะสิ่งที่คุณควรทำเนาะมันคือการเข้าไปหาผู้ใหญ่หรือว่าลองฟังคำแนะนำบางทีอะค่ะคำแนะนำหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของผู้คนก็ได้นะคะอาจจะเป็นพอดแคสต์อาจจะเป็นหนังสืออย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้สิ่งสำคัญคือตัวคุณนะคะยังมันเหมือนแบบขาดสมาธิขาดการโฟกัสถ้าคุณนะคะมีเวลาอยากให้ลองนั่งสมาธิดูนะคะ Hermit เนี่ยลองหาเวลาอยู่กับตัวเองนะคะลองโฟกัสที่ตัวเองค่ะ Four of Pentacles ค่ะบ่งบอกว่าเงินนะคะมันเหมือนยังอยู่ในเลเวลที่จำกัดเรายังไม่กล้าที่จะออกไปมากเพราะว่าเลเวลของเรามันยังเป็นเด็กขอให้คุณนะคะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็เรียนรู้นะคะจากประสบการณ์ของคนอื่นก็ได้นะคะแล้วก็เรียนรู้ที่จะเติบโตมากขึ้นวันนี้ถ้าแบบว่ามันยังอยู่ในช่วงบ่มเพาะเนาะเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยมันยังไม่ได้เติบโต 100% เต็มที่อะค่ะมันเหมือนน่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะแต่อยากให้คุณมั่นใจว่าปลายทางของคุณมันดีอะค่ะเพราะว่าอย่างที่แบบเราคนเคยได้ยินไหมว่าแบบหลังต้นไผ่อย่างเงี้ยใช่ไหมคือแบบมันอยู่ใต้ดินมา 4-5 ปีอย่างเงี้ยแต่พอเวลามันโตทีอะมันก็โตไปเยอะฉะนั้นแต่อยากให้เป็นกำลังใจให้กับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะว่าจักรวาลบอกว่าคุณมีโอกาสในการมี potential ที่จะสำเร็จได้มีโอกาสในสิ่งที่แบบ เติบโตได้ดีอะค่ะขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองถ้าวันนี้อุปสรรคปัญหารุมเร้าเนาะลองเรียงลำดับแล้วลองหาที่ปรึกษาลองหาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าลองเรียนรู้ในสิ่งแบบเพิ่มเติมอะค่ะแล้วก็นั่งสมาธิมันทำให้คุณโฟกัสมากขึ้นคุณเองอาจจะปัญหามันไม่ได้สามารถแก้ทุกอย่างพร้อมกันได้แต่ขอให้คุณโฟกัสแก้ไปทีละเปราะมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้นะคะ จักรวาลอยากแนะนำอะไรกับคุณคะ <coughs> Justice ค่ะ Nine of Wands Ace of Cups Nine of Pentacles Ten of Pentacles Oh my god <laughs> ความรุ่งเรืองนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สิ่งที่จักรวาลบอกคุณนะคะ แนะนำกับคุณก็คือให้ความยุติธรรมค่ะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเนอะตั้งแต่เราพูดตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ คุณกำลังจะมีโอกาสในการที่ สิ่งที่คุณทำมามันจะได้รับผลนะคะ แล้วก็Nine of Wands ขึ้นมาขอให้ทำอย่าหยุด แล้วก็มีโอกาสดีๆ อย่าลืมที่จะแบบเหมือนกับ น้อมรับอะค่ะ รับให้เป็นนะคะ แล้วก็Nine Pentacle Ten of Pentacle เนี่ย เงินทองกำลังจะเข้ามา โอกาสมันกำลังจะเข้ามานะคะเราคิดว่าหลังจากนี้ค่ะ ไม่เกิน 3 เดือนเราคิดว่า คุณจะมีรายได้ที่มากขึ้น มีโอกาสในการที่ถ้าตั้งการขายบ้าน มีโอกาสขายบ้านได้เนาะ มีโอกาสที่จะซื้อบ้านก็ซื้อได้ แต่สิ่งที่จักรวาลอาจจะแนะนำให้คุณ ไว้อะค่ะ ก็คืออย่าหยุดที่จะทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะแบบว่าดูแลตัวเองนะคะ Ace of Cups อะค่ะ อย่าลืมเฉลิมฉลองให้ตัวเองบ้างนะ Pentacle เนี่ยคิดว่าอย่าลืมดูแลให้ตัวเองมีความสุขเนาะ Nine Pentacle เนี่ยเป็นเวลาแบบชมนกชมไม้บ้าง วันนี้คุณเองอาจจะเครียดอะค่ะ ถ้าเครียดมากแล้วมันแบบคิดอะไรไม่ออกอะลองไปชมนกชมไม้ดูหรือว่าไปเที่ยวดูนะคะ มันอาจจะทำให้หรือว่าแต่งหล่อแต่งสวยก็ได้นะ มันอาจจะทำให้คุณ relax มากขึ้น บางคนแบบไม่เข้าใจว่าไม่มีตังค์แล้วแบบว่ามันจะไปทำหล่อทำสวยทำไม บางทีมันทำให้เรามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ outside in นะคะมันเหมือนการแต่งตัวมันทำให้เรามีพลัง และตันเชื่อว่าภายใน 3 เดือนอะ Ten of Pentacles ขึ้นมา คุณอาจจะมีเงินก้อนเข้ามา หรือว่าอุปสรรคปัญหาของคุณนะคะ มันอาจจะคลี่คลายไปหมดเลยอะแล้วมันทำให้คุณ มีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะ อย่าลืมที่จะเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองนะคะ ให้โอกาสกับคนอื่น เมื่อคุณได้รับความยุติธรรมแล้วอย่าหยุดที่จะทำมันต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สิ่งเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย